นี่ครับ ป่าตองก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักแล้วล่ะครับ มาเที่ยวได้นะครับ เมืองภูเก็ต หาดป่าตองบีชเปิด รับนักท่องเที่ยว อย่างเป็นทางการแล้วตอนนี้ ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้ มีทุกอย่างในเมืองนี้ นานาชาติ จริงๆล่ะครับ